วันห้าวันพุธที่ยี่สิบแปดกันยายนมาจากสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มานาวิตาวิทยาจารย์ เมื่อ
สิ่งที่จำเป็น
สิ่งที่จำเป็น
ต่อการ
ตอนทาน
เจริญเติบโต
ตะเวนเต็มเปอร์ และ
การดำรงชีวิต
นานดำเนินชีวิต
ของสัตว์
นอนตัด และ
มนุษย์
นำ
มนุษย์
มาดู
บท
บัด
บท
บัด
บท
บัด ที่ตา
การดำรง
ตานตำบล
ชีวิต
ชีวิต
ของสัตว์
นอนตัด
รู้หรือยัง
ดูนิดัน นิน
ทำไม
ทำไม แม่ใจ
จึง
จึง ต้น
กก
เอ
กก
ต ไอ
ไข่
ไอ
ไข่
ใจ
ไข่
ไอ
ไข่
ไอ ตอบ
เพื่อ
เพื่อ
ให้ความ
ให้ความ
อบอุ่น
ขอบคุณ
อบ
อบ
อุ่น
คุณ
แก่
แก่ ใจ
ไข่
ไอ
ไข่
ไอ
ไข่
ใจ
ไข่
ไอ
จนลูกเจี๊ยบ
ตัวนักเรียน
จน
จน
ลูก
พูด
เจี๊ยบ
เสียง
ฟัก
ปะ
ฟัก
ปะ
ออกมา
อบา
จากไข่
ตาไอ ตา
ในขณะที่
ดันตาที่
นักฟุตบอล
ดะติบน
นัก
ดะ
ฟุต
บึ
บอล
บน
ติด
ติ
อยู่
บู
ในถ้ำ
นันดำ
พวกเขา
เพื่อนสาวมี
ชีวิต
ชีวิต
อยู่ได้อย่างไร
ผู้ตาลายใหญ่ ตอบ
อะไร
แก้ว
ดื่มน้ำ
มีน้ำที่ให้
ไหล
ไหล
ลงมา
ลงมา
ตาม
ตาม
หินย้อย
กิ่งหอย
ย้อย
น้อย เยอะ
ทุกคน
ทุกคน
พยายาม
มาดังดำ
อยู่
ดู
เพื่อ
เปี้ย
ใช้
ไหน
พลังงาน
มันยังดาน
ของ
หอ
ร่างกาย
ห้าจาน
กาย
ได้
ให้
ให้
น้อยที่สุด
นานที่สุด ขอบคุณค่ะ